สวัสดีครับทุกทุกคนสวัสดีนะครับ และในคลิปนี้ก็จะพาทุกทุกคนมาดูวิธีการ สร้างบ่อนะครับทุกคนเพื่อที่จะแช่ไม้ไผ่กันมอดนะครับทุกคน แบบง่ายๆงบประหยัดนะครับทุกคน อ่ะสำหรับการทำนะครับทุกคนก็ง่ายๆเนาะโดยที่เราจะเอาผ้าใบสีดำนะครับทุกคน มาทำเป็นบ่อแล้วก็ แช่ ลำไม้ไผ่นะครับทุกคน เพื่อกันมอดนะครับทุกคนอ่ะเรามาดูนะครับทุกคน วิธีการทำเนาะซึ่งสำหรับแนวทางนะครับทุกคนสำหรับคนที่งบน้อยต้องการอยากจะแช่ไม้ไผ่นะครับทุกคนเพื่อกันมอดนะครับทุกคน อ่ะนี่ก็คือลำไม้ไผ่นะครับทุกคน ลำไม้ไผ่ ที่เราจะแช่นะครับทุกคน ซึ่ง นี่ก็เป็นนะครับทุกคนตัวยาเนาะที่จะแช่ลงนะครับทุกคนในน้ำแล้วก็นำเอาไม้ไผ่มาแช่ไว้นะครับทุกคน อ่ะให้ทุกคนดูนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้กำลังปล่อยน้ำนะครับทุกคน ปล่อยน้ำในบ่อ นี่ก็คือไม้ไผ่ที่เราจะแช่นะครับทุกคน วิธีการทำก็ง่ายๆนะครับทุกคนเราก็ ไปซื้อนะครับทุกคนผ้าใบเนาะจากที่ร้านนะครับทุกคนมาทำแบบนี้นะครับทุกคนหรือว่า เลี้ยงปลาก็ได้นะครับทุกคน จะใช้ในการเลี้ยงปลาก็ได้ และนี่ก็คือไม้ไผ่นะครับทุกคนที่จะแช่ ในบ่อน้ำนะครับทุกคนเพื่อกันมอดเนาะ ก็คือ ไม้ที่ได้ทำการเผาก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ จะแช่ไว้อีกนะครับทุกคนเพื่อป้องกันมอดซึ่งตอนนี้เราก็ได้ทำการผสมยา แล้วนะครับทุกคนซึ่ง ในการผสมยาเพื่อกันมอดนะครับทุกคน ก็จะพักไว้ประมาณ สิบห้านาทีแล้วก็ นำเอา ไม้ไผ่ที่ต้องการนะครับทุกคน ลงแช่ในบ่อน้ำ ปล่อยทิ้งไว้นะครับทุกคนสิบห้าวัน ก็คือผสมแล้วนะครับทุกคน ซึ่งตัวยาก็จะละลายลงในน้ำนะครับทุกคน ซึ่งจะเป็นผงนะครับทุกคน ตัวยาที่ใช้นะครับทุกคน ก็คือสำหรับคนงบน้อยนะครับทุกคน ที่ต้องการอยากจะแช่ไม้ไผ่หรือว่าต้องการอยากจะทำบ่อนะครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นบ่อเลี้ยงปลาหรือว่าบ่ออะไรก็แล้วแต่นะครับทุกคน สำหรับคนงบน้อย เดี๋ยวเราก็จะทำการนำเอาไม้ไผ่แช่ลงบ่อ และในเมื่อเราแช่นะครับทุกคน แช่ยาในบ่อนะครับทุกคน ผ่านไป สิบห้า นาทีแล้วเราก็จะนำเอาไม้ไผ่ลงในบ่อเลยนะครับทุกคน อ่ะ เราจะนำเอาไม้ไผ่นะครับทุกคน ลงแช่นะครับทุกคน จะแช่ทิ้งไว้นะครับทุกคน แช่ทิ้งไว้เลยเนาะ เพื่อป้องกันมอดนะครับทุกคน
Mari.
นอกจากมอดก็ป้องกันแมลงทุกชนิดนะครับทุกคน
Ya suto lai khimu.
ครับทุกคน อ่ะ แช่ลงแบบนี้เลยเนาะ แล้วมันก็จะซึมเข้าไม้นะครับทุกคน น้ำมันก็จะซึมเข้าเนื้อไม้ จะกันมอดนะครับทุกคน สำหรับทางเลือกคนที่งบน้อย ก็สามารถนำเอาวิธีนี้ไปใช้นะครับทุกคน ใช้งบน้อยนะครับทุกคน อ่ะ เราก็จะแช่ทิ้งไว้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ที่เป็นไม้ไผ่ อ่ะ จะเจาะรูนะครับทุกคนแบบนี้จะทิ้งไว้ สิบห้า วัน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนในคลิปนี้ ที่พาทุกคนมาดูเนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และแนวทางสำหรับใครหลายๆคนนะครับทุกคน อ่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน